กระแสเรื่องของการลดดอกเบี้ยมันเริ่มมาเนี่ยก็เรียกว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของ valuation ได้หรือเปล่าอันนี้ก็มีคนสนใจค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ก็เลยเรียกว่าเชิญการมาคุยกันเรื่องของ finance ว่าเป็นยังไงบ้างในมุมมองจากนี้ไปนะครับการก็อยู่ข้างในสายกับเราแล้วนะครับขอเข้ามาสวัสดีครับการ
สวัสดีค่ะพี่มนต์สวัสดีค่ะไบรท์
ครับ ได้แต่วันนี้มาอัปเดต finance กันเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
กระแสดอกเบี้ยลดลงเริ่มมาแล้วแล้วก็ตอนนี้คนสนใจเยอะขึ้นบวกกับเงินดิจิทัลก็มีข่าวจะเกิดขึ้นอีกเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับ
ค่ะ
finance เลยนะโอเคเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ การขออนุญาตนำเสนอสไลด์ควบคู่ไปด้วยกันนะคะ ค่ะ ทางพี่มนต์มองเห็นสไลด์นะคะ
เห็นแล้วครับ
ค่ะ ก็เหมือนที่พี่มนต์พูดนะคะ เมื่อคืนนี้ Bond Yield ของ ยู เอส ก็ลงด้วยนะคะ เหมือนกับที่คุณก้องเคยพูดเลยว่าทั้งปีน่าจะอยู่ประมาณ สี่จุดสอง สี่จุดสาม นะคะ แต่สำหรับการนะคะ การคิดว่าจุดที่สำคัญจริงๆนะคะ คือจุดที่เศรษฐกิจของไทยฟื้น เหมือนที่เราพูดกันมาตลอดนะคะว่าถ้าเศรษฐกิจของไทยมานะคะเอ่อโลนใหม่ๆที่ทาง Finance ปล่อยไปปีที่แล้วนะคะ ลูกค้าก็จะสามารถจ่ายได้นะคะ วันนี้การก็เลยขออนุญาตมาอัปเดต Finance นะคะว่าสำหรับทั้งปีนี้เราควรจะดูอะไรบ้างนะคะ แล้วก็วันนี้สไลด์ที่อยากจะโชว์นะคะ มีสามสไลด์ มีสาม section นะคะ section แรกก็คือเกี่ยวกับ Industry Data นะคะ มา recap นิดนึงว่าตลาดคิดยังไงนะคะ หลังจากนั้นเราจะไป preview นะคะ preview งบ คิว หนึ่ง นะคะ แล้วก็ valuation ว่าปีนี้เราเล่นยังไงนะคะ แต่ละคนมี แต่ละบริษัทมี upside ประมาณเท่าไหร่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ recap นิดนึงนะคะว่า market cap เป็นยังไงบ้าง ถ้าจำกันได้การจะเสนอสไลด์นี้ทุกไตรมาสนะคะ ปีที่แล้วเรามีการคุยกันว่า market cap ของ เค ที ซี ดูเยอะ แล้วก็ market ของ M market cap ของ เอ็ม ที ซี ดูน้อยไปนะคะ วันนี้เรามาเจอกันเนี่ยค่ะ market cap ของทางเมืองไทย Capital หรือ เอ็ม ที ซี ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ อยู่ประมาณ เก้าสิบแปด billion นะคะ ก็คือเริ่มปิด gap กับกรุงไทยการ์ดแล้วนะคะ การก็คิดว่าเป็นการ rebalance นะคะ ก็แสดงว่า market cap ของ finance ที่ใหญ่ที่สุดยังเป็นกรุงไทยการ์ด แต่ number สอง ก็เป็นเมืองไทย Capital นะคะ figure สอง ที่อยากจะให้ดูคือปีนี้จริงๆอะค่ะ เหมือนเมื่อกี้นี้ที่พี่มนต์กับไบรท์กล่าวนะคะว่า ดอกเบี้ยเริ่มชัดนะคะว่าน่าจะเป็นน่าจะเริ่ม cut ได้ในครึ่งปีหลังนะคะแต่ราคาหุ้น Finance จริงๆยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะปีนี้ปีที่แล้วที่เราเชียร์ เอ็ม ที ซี อะค่ะหลักๆเราเห็น Market Cap ต่ำไปสำหรับบริษัทที่น่าจะจัดการเรื่อง Asset Quality ได้แต่เรื่องดอกเบี้ยขาลงแล้วก็เรื่อง Growth ปีนี้การคิดว่ายังไม่ได้เล่นนะคะยังมี Upside อยู่จุดหลักๆเลยคือเศรษฐกิจนะคะถ้าเศรษฐกิจใดฟื้นเนี่ยการคิดว่าบริษัท Finance เนี่ยค่ะส่วนมากจะกลับมาได้ก่อนนะคะบริษัท Finance จริงๆเนี่ยค่ะมันไม่ต้องดีมากเศรษฐกิจไม่ต้องดีมากแต่ก็ไม่ต้องแย่มากเหมือนกันนะคะเพราะถ้าดีมากเดี๋ยวแบงก์ก็ลงมาสู้ใช่ไหมคะถ้าแย่มากก็เป็น เอ็น พี แอล เลยเลยเศรษฐกิจค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยค่ะดีที่สุดสำหรับ Finance นะคะอันนี้ก็คือ recap market มา recap loan port มาให้ดูนะคะสิ่งที่เราเห็นชัดมากเลยนะคะก็คือก็คือ market cap ของทาง เอ็ม ที ซี นะคะ market cap ของ เอ็ม ที ซี ยังใหญ่ไม่ใช่ market cap ขอโทษ loan port ของ เอ็ม ที ซี นะคะยังใหญ่สุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม billion นะคะแล้วก็ figure หกการก็เอามาให้ดูว่า market portfolio ของ เค ที ซี กับของ AEON นะคะที่ผ่านมา สองสาม ปีเนี่ยโตไม่ค่อยได้นะคะหลักๆก็เป็นเพราะว่าแบงก์ชาติมาลดดอกเบี้ยที่เขาสามารถที่จะคิดประชาชนได้นะคะก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยจำนำเหมือน เอ็ม ที ซี เนี่ยพอร์ตใหญ่กว่า เค ที ซี ไปแล้วนะคะค่ะอันนี้ก็ loan growth นะคะมาให้ดูว่าปีที่แล้วเนี่ยค่ะติดล้อกับ เอ็ม ที ซี ยังโตได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะแล้วก็ เค ที ซี โตได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะขออนุญาตนิดนึงนะคะสไลด์นี้การอยากอยากเอามาแชร์มากๆนะคะคือการเอามาให้ดูสามสไลด์อันนี้เป็นสไลด์ Industry นะคะ PowerPoint แรกหรือ Figure แรกนะคะให้ดูก่อนโควิดนะคะว่าเป็นยังไงบ้างในปีในมกราคมสองพันยี่สิบเราจะเห็นว่าพอร์ต Credit Card กับพอร์ต Personal Loan เนี่ยค่ะประมาณ สี่ร้อยสามสิบ billion จบโควิดนะคะในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเราก็เห็นว่า Credit Card กับ Personal Loan ไม่ได้โตจะเป็นจำนำนะคะเนี่ยค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ billion ที่โตวันนี้ในมกรานะคะปรากฏว่าก็ยังเป็นจำนำอีกนะคะที่โตเยอะที่สุดนะคะ Credit Card กับ Personal Loan ไม่ได้โตอันนี้ก็เลยเป็นอะไรที่เราพูดมาตลอดว่าพอร์ต Title Loan นะคะหรือผู้เล่นใน Title Loan มี growth ที่สูงกว่า Credit Card กับ Personal Loan อันนี้ก็ค่อนข้างชัดที่เราคุยกันมาตลอดว่าการคิดว่าพอร์ตเนี่ยจะขึ้นไปประมาณ ห้าร้อย billion เนี่ยค่ะวันนี้ก็ สามร้อยสี่สิบเอ็ด billion แล้วนะคะก็ไปกินจากนอกระบบมานะคะแล้วก็กิน Market Share จาก Credit Card กับ Personal Loan มาให้ด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้คือ market share ที่การทำเองนะคะมาให้ดูนะคะ based on estimate ว่าเออทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่า เอ็ม ที ซี เป็นอันดับหนึ่งติดล้ออันดับสองสวัสด์อันดับสามแต่วันนี้การลองเอา market share ทำมาให้ดูนะคะว่าเออแต่ละคนประมาณเท่าไหร่การก็เอาแค่พอร์ตจำนำนะคะที่เป็นรถแล้วก็พอร์ตจำนำที่เป็นมอเตอร์ไซค์ก็ปรากฏว่า เอ็ม ที ซี market share ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะติดล้อประมาณ ยี่สิบสี่ แล้วก็สวัสด์ประมาณ สิบสอง นะคะ อันนี้แค่จำนำนะคะ เราก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยสวัสด์ market share ในจำนำลดลงนะคะ หลักๆก็เป็นเพราะว่าหันไปทำมอเตอร์ไซค์มือหนึ่งมากขึ้น แล้วก็มีแลนด์นะคะที่เป็นจำนำด้วยนะคะ แต่พอร์ตรถกับพอร์ตมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านมาไม่ได้บู๊ขนาดนั้นนะคะ แต่ทางคุณธิดาแล้วก็ทางศรีสวัสดิ์ก็บอกเลยว่าปีนี้ปีหน้าจะหันมาโตจำนำแล้วนะคะ ข้อที่น่าติดตามก็คือสวัสด์ใน สอง ปีข้างหน้าจะสามารถเพิ่ม Market Share ไปได้หรือเปล่าค่ะค่ะขออนุญาตมาที่ Preview นะคะสำหรับ Preview เนี่ยเราต้องติดตามอะไรบ้างนะคะงบที่จะออกเป็นงบแรกคือ AEON ธนสินทรัพย์นะคะหรือ AEON จะออกวันที่เก้านะคะแล้วก็จะมี Analyst Meeting วันที่สิบนะคะประมาณต้นอาทิตย์นะคะการก็คิดว่างบของ AEON ที่จะออกเนี่ยค่ะปิด February นะคะจะออกมาประมาณใกล้ๆเจ็ดร้อยล้านก็คือใกล้ๆไตรมาสก่อนนะคะแต่เมื่อวานนี้การได้อัปเดตกับทางบริษัทนะคะก็ปรากฏว่าการอาจจะอยู่ใน conservative side นะคะหลังจากที่ได้พูดคุยแล้วแล้วลองมากด number ดูการคิดว่ามีโอกาสที่งบ AEON จะสามารถโตได้ คิว on คิว นะคะสมมติศาสตร์สมมติฐานที่การใส่เรื่องการตั้งค่าพวกหนี้เสียนะคะจริงๆเยอะไปนะคะทาง AEON ก็แชร์ว่าเรื่อง เอ็น พี แอล เรื่อง Credit Cost ดีขึ้นนะคะมีจุดหนึ่งที่การอยากให้ทุกคนเอ่อเฝ้าก็คือเรื่อง minimum payment นะคะของ credit card ที่ขึ้นจาก ห้า ไป แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ค่ะแสดงว่าทุกคนก็ต้องจ่ายเงินมากขึ้นใช่ไหมคะในทาง loan growth เนี่ยทั้ง AEON ทั้ง เค ที ซี นะคะใน คิว หนึ่ง ที่จะออกมาเนี่ยเราน่าจะเห็นพอร์ตเล็กลงนะคะพอร์ต loan อันนี้ก็เป็นเพราะคนจ่ายเงินมากขึ้นนะคะมันจะเป็นการ adjustment รอบหนึ่งค่ะ เค ที ซี จะเป็นบริษัทที่ออกงบต่อไปนะคะก็จะประมาณวันที่ สิบเก้า April นะคะเอ่องบที่การทำเนี่ยค่ะ preview ที่ทำก็โตได้ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ คิว on คิว และ สามเปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ เอ็ม ที ซี อันนี้ก็ลองกดคือทราบว่า March ยังไม่ได้จบนะคะมีนาเดือนมีนายังไม่ได้จบแต่ก็อยากจะทำมาให้ดูว่าเออ เอ็ม ที ซี งบจะเป็นยังไงเพราะเป็นตัวที่เราก็เชียร์มาตลอดนะคะ เอ็ม ที ซี ถือว่าโชคดีมาก คิว หนึ่ง ปีที่แล้วนะคะเป็น คิว หนึ่ง ที่ฐานต่ำเลยพอ คิว หนึ่ง ปีนี้มาเนี่ยยังไง growth ก็ growth เยอะที่สุดในกลุ่มนะคะน่าจะ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเหมือนที่การทำนะคะสิ่งที่การลุ้นอยู่ก็คือจะโตได้ Q on Q หรือเปล่านะคะหลักๆเลยที่เราต้องตามก็คือเรื่องการเปิดสาขานะคะแล้วก็เรื่องการตั้งสำรองค่ะ แล้วก็อันต่อไปนะคะก็เป็นบริษัทเงินติดล้อนะคะ งบก็โอเคเหมือนกันทุกคนที่แรกเนี่ยทุกคนอาจจะบอกกันว่า funding cost ขึ้นนะคะ ดอกเบี้ยขึ้นน่ะบริษัทไม่น่าจะโตได้นะคะ แต่ปรากฏว่าโตได้ทุกตัวเลยนะคะสำหรับติดล้อเองเนี่ยน่าจะโตได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ year on year และ แปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ด้วยนะคะ เพราะสำรองยังไงก็ต้องน้อยลง เพราะว่าไตรมาสที่แล้วนะคะ ทางบริษัทได้ตั้งเผื่อไว้นะคะสวัสด์นะคะ อันนี้การก็ลอง preview ดูนะคะ ก็คิดว่าในเบื้องต้นเนี่ยค่ะ สามารถที่จะโตได้ แปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year ค่ะ สิ่งที่เราต้องเฝ้าสำหรับสวัสด์ก็คือการกั้นตั้งสำรองนะคะ เพราะสวัสด์เนี่ยพอร์ตมือหนึ่งของเขาที่เป็นมอเตอร์ไซค์ตอนนี้ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะคะ แล้วก็เราต้องเฝ้าว่า เอ็น พี แอล แล้วก็ Credit Cost และการตั้งสำรองของพอร์ตนี้เป็นยังไงในไตรมาสหนึ่งค่ะค่ะ อันนี้จะเป็นคำถามที่ที่พี่มนถามการตลอดนะคะว่าเอ่อใกล้ถึง ห้าสิบ บาทแล้วนะคะทำยังไงต่อนะคะ อันนี้แล้วก็เมื่อกี้ทางพี่มนกับไบรท์ก็บอกแล้วว่าดอกเบี้ยเป็นขาลงถูกไหมคะ
อืม
การก็เลยทำมาให้ดูนะคะ การก็เลยทำมาให้ดูว่าเออดอกเบี้ยเป็นขาลงเนี่ยเอ่อ target price ขึ้นไปได้ที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้การเลยอยากให้เห็นว่าปีนี้อะค่ะ เราให้ พี อี ของ เอ็ม ที ซี ประมาณ สิบเก้า เท่านะคะ ถ้าดอกเบี้ยขาลง confirm ในครึ่งปีหลังเหมือนที่เมื่อกี้นี้คุณไบรท์บอกน่าจะเริ่มใน June นะคะ ที่เราจะเห็นแบงก์ชาติลด
อือฮึ
ก็จะเกิดการ roll over valuation ด้วยนะคะ การก็ได้ประมาณ
อืม
ห้าสิบห้า บาทค่ะพี่มน
อืม อืม โอเค
นะคะ แล้วก็การทำติดล้อให้ด้วยอะค่ะ ติดล้อเนี่ยค่ะ
อืม
ก็ยังมี overhang ของเขานะคะ แต่การก็คิดว่า ยี่สิบห้า บาทที่การให้เนี่ยค่ะ เป็น target price และ valuation ที่ต่ำ ค่อนข้างต่ำ based on แค่ สิบสี่ เท่าเองนะคะ
อืม
ทำของทุกตัวมาให้ค่ะ ขออีก สาม ตัวนะคะ ก็มีสวัสด์นะคะ สวัสด์ต่ำกว่า สี่สิบ เราก็เชียร์ trading ใช่ไหมคะ วันนี้ก็ยืนได้ละที่ สี่สิบสอง ถึงละ ถึง target price เราแล้วนะคะ การก็ลองให้ สิบสอง เท่านะคะ บน อี พี เอส สอง ปีนะคะ ก็จะได้ประมาณ ห้าสิบเอ็ด บาทนะคะ แต่สวัสด์การก็แนะนำยังไม่ได้สบายใจที่จะถือผ่านงบนะคะ ถ้าเล่นตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นทีม trading แล้วก็อาจจะไปออกก่อนที่งบจะออกนะคะ เพราะงบการยังกลัวเรื่อง downside อยู่นะคะอีออน อีออนเป็นที่แรกเนี่ยค่ะ อีออนการก็จับตาดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างซื้อเลยไหม หรือว่ารองบออกอีก สอง อาทิตย์นะคะ ปรากฏว่าจากที่คุยกับเขาทางบริษัทเมื่อวานน่ะ การคิดว่าซื้อได้เลยนะคะ เริ่ม accumulate ได้เลยนะคะ งบที่จะออกมาเนี่ยไม่ได้แย่เท่าที่ทุกคนคิด แล้วก็ราคาหุ้นที่ลงมาเยอะแล้วเนี่ย การก็คิดว่าน่าจะ price in งบที่ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นไปแล้วนะคะแล้วก็ถ้า
อืม
ถ้าเหมือนที่เมื่อกี้พี่มนต์พูดว่า ดิจิทัลมา เอ่อ government spending มา ตลาดต่างจังหวัดมา อีออนได้เต็มๆเลย
อื
นะคะ เราก็ให้ ร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ target ต่อไปเป็น สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ถ้าดอกเบี้ยขาลงจริงๆนะคะ
อืม
ตัวสุดท้าย เค ที ซี นะคะ เค ที ซี เนี่ยค่ะ ให้แบบเท่าเซ็ตเลยเนี่ยก็คือ สี่สิบแปด บาทสำหรับ trading แล้วก็ถ้าเราอยากจะเล่นดอกเบี้ยขาลงก็ ห้าสิบสี่ บาทค่ะ ค่ะ เตรียมมาประมาณนี้ค่ะพี่มนต์ อันนี้ก็เป็น top pick ของเรานะคะ ยังเป็น เอ็ม ที ซี อยู่ ทราบว่าแบบขึ้นมาเยอะเนาะ บางคนจะบอกกันขึ้นมาเยอะแล้วอยากเล่น laggard อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอยากเล่น laggard ก็จะเป็น อ่า สวัสด์ติดล้อและ อีออน นะคะ เค ที ซี ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่า fundamentally long term ที่ถือแล้วยังสบายใจเรื่องงบอยู่นะคะ แล้ว valuation คิดว่ายืนได้เนี่ย การก็คิดว่าเป็น เอ็ม ที ซี กับ อีออน ค่ะ
อืมโอเค
อืม
อันนี้จะถามการว่าอย่างใน forecast การนี้ยังไม่ได้ใส่เรื่องของดอกเบี้ยที่จะลงถูกไหม
การทำตามสมมติฐานของทางคุณก้องนะคะ หรือ อี เอส ยู เราก็คือลงประมาณ สอง รอบในครึ่งปีหลัง
อ๋อโอเคใส่แล้วแล้วงี้
ในเรื่อง profit
อะฮะอย่างงี้ถ้าเทียบอย่างเข้าใจว่ามันจะมีส่วนหนึ่งที่เขาออกเป็นบอนด์กันในทั้งกลุ่มเลยนะ
ค่ะ
บอนด์ที่ออก issue ไปเนี่ยถ้า roll over ยังไงก็จะเป็น interest ที่มันสูงขึ้นกว่าเดิมถูกไหมอันนี้มันจะ impact ไหมหรือว่าการที่มันลดดอกเบี้ยเนี่ยมันจะทำให้ตรงนี้มันมันอ่าเรียกว่าไม่ต้องกังวลแล้ว
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ เนี่ยค่ะ funding cost อะค่ะเห็นไหมคะ
อืม
มันขึ้นมาตลอดทั้งปี ปีที่แล้วเลยนะคะ
อืม
ยังไง คิว หนึ่ง คิว สอง ก็ต้องขึ้นค่ะพี่มนต์
อืม
เพราะว่าเหมือนที่พี่มนต์พูดว่าอันใหม่ที่ออกมาเราก็ซื้อบอนด์กันเนาะ เราก็เห็นนะคะว่า
อา
โอ้โฮ yield สูงมาก อะไรเงี้ย ยังไงคิว
อืม
หนึ่ง คิว สอง ก็ขึ้น แต่การขออนุญาตเกริ่นแบบนี้ จำได้ไหมคะ ช่วงดอกเบี้ยขาขึ้น สอง ปีที่แล้ว ตอนดอกเบี้ยขาขึ้นเร็ว แล้วก็แรง สอง ปีที่แล้วเนี่ย sector โดน de-rate ก่อนเลย คืองบยังไม่ได้แย่เลยนะคะ
อืม
คือแบบ
อ๋อ
funding cost ยังไม่ได้ขึ้นเลย งบก็ de-rate ไปแล้ว เลยรอบนี้อะค่ะ เวลาดอกเบี้ยขาลงอะค่ะ เรายังไม่เห็น benefit ของ funding cost ที่ลงแน่นอน เร็วสุดเห็นก็ต้นปีหน้าค่ะ คิว หนึ่งคิว
อืม
สอง ที่มันจะเริ่ม flat แต่สิ่งที่เราอาจจะเห็นนะคะ ต้องมาพร้อมเศรษฐกิจที่ฟื้นนะคะ สิ่งที่เราอาจจะเห็นก็คือการ re-rate ของ sector ค่ะ
อืมโอเคงั้นคำถามสุดท้ายแน่นอนเมื่อกี้การให้ target price ใหม่ไปแล้วในเชิงของการ plug in ตัวดอกเบี้ยที่น่าจะลดลงคำถามแน่นอนทุกคนต้องถามเลยแล้วงี้เราต้องซื้อก่อนคือซื้อวันนี้ไหมหรือเราควรจะต้องรอดูงบหนึ่ง
ค่ะ
สองก่อนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ถ้าสำหรับตัว Top Pick ของเรานะคะ เมืองไทย Capital เอ็ม ที ซี และ AEON ธนสินทรัพย์ AEON นะคะ สองบริษัทนี้การคิดว่าไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอดูงบ คิว หนึ่ง นะคะ เพราะว่าจากที่ preview มาเนี่ยค่ะ ทั้งสองบริษัทเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะคะแบบไม่ได้จะมีอะไรผิดคาดขนาดนั้น
อืม
แล้วก็ปกติถ้าจะมีการปรับอะไรกันน่ะ จะไม่ได้ปรับใน คิว หนึ่ง อะค่ะ เพราะ คิว หนึ่ง Finance ไม่ได้เป็น High Season นะคะ
อืม
Finance คิว หนึ่ง คนยังไม่ต้องการเงินค่ะพี่บน คนมาต้องการเงินตอนเปิดเทอมลูก อะไปเที่ยวสงกรานต์
อา
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
การก็เลยคิดว่า เอ็ม ที ซี กับ AEON การสบายใจที่จะถือผ่านงบนะคะ เหมือนคนที่ถือผ่านงบ
อืม
เอ็ม ที ซี รอบที่แล้วก็โชคดี ใช่ไหมคะ เพราะเราซื้อ เอ ที โอ ไม่ทัน ใช่ไหมคะ มันก็จะมี risk ระดับหนึ่ง
อืม
แต่ว่าสิ่งที่การจะติดตามมากกว่างบคือเงินของรัฐบาลและสภาพเศรษฐกิจต่างจังหวัดค่ะ
อืมโอเคได้
ครับพี่การพอดีคุณอัศราในช่องแชทถามมาว่าถ้าหนึ่งหมื่นบาทไม่ผ่านเนี่ย เอ่อหรือต้องใช้เวลามากกว่าคาดมีผลยังไงกับกลุ่ม finance ครับพี่การ
ค่ะ จริงๆ overall ของกลุ่ม Finance อะค่ะ การคิดว่าความคาดหวังเรื่อง หนึ่งหมื่น บาทนี่น้อยแล้วนะคะไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นที่ผ่านมา
อืม
หกเจ็ด เดือน ความคาดหวังเรื่อง หนึ่งหมื่น บาทนี่ค่อนข้างน้อย คือถ้า หนึ่งหมื่น บาทไม่ได้มา แต่ว่าอย่างอื่นมานะคะ เหมือนงาน construction project นะคะ งานที่จะ
อืม
เอ่อ ไปช่วยพวกราคา ราคา agriculture ต่างจังหวัด คือขอให้เศรษฐกิจฟื้นที่รากหญ้า แล้วก็ฟื้นที่ต่างจังหวัด เพราะว่า เอ็ม ที ซี AEON ทุกบริษัทอะค่ะ เอ่อ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้คือต่างจังหวัด คือมันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นดิจิทัล
อืม
หนึ่งหมื่น บาท เป็นอะไรก็ได้ที่ไปช่วยประชาชน
อืม
แล้วก็ต่างจังหวัด เศรษฐกิจต่างจังหวัดจริงๆอะค่ะ
อืม โอเคได้ก็ครบถ้วนนะครับยังไงขอบคุณการมากมาอัปเดตกันวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ